ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสี่ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากคุณทำงานที่ต้องมีการแข่งขัน การประมูล มีคู่แข่งทางการค้า หรือมีเพื่อนร่วมงานที่มักคอยกันท่าในความก้าวหน้าทางด้านการงาน ขอให้รู้ไว้เลยว่า วันนี้คุณจะอยู่เหนือพวกเขา และทำงานจนประสบความสำเร็จได้ แต่คุณต้องมุ่งมั่น และสู้ไม่ถอยเท่านั้น จึงจะรับรองผลลัพธ์นี้นะคะ เพราะดวงการงานของคุณในวันนี้ต้องต่อสู้จึงจะชนะและได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการค่ะ การเงิน คุณไม่ติดขัดเรื่องการเงิน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอย่างดี โชคลาภที่เป็นทรัพย์สินในวันนี้จะมาจากความเสน่หา ให้ระวังการใช้เงินตามใจมากจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้เสียเงินในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ได้ ความรักและครอบครัว รักและเสน่หาของคู่รักจะเร่าร้อนและมีความสุขสมเป็นอย่างดี คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักที่มีความผูกพันลึกซึ้งทางด้านจิตใจ คนที่คบกันมานานจะได้พูดคุยเรื่องแต่งงานสร้างอนาคต สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณเอาการเอางาน ขยันขันแข็งดี ไม่เกี่ยงงานหนัก ขอให้ได้แสดงฝีมือ และได้ผลตอบแทนที่เหมาะสม ขยันก็ดีอยู่หรอกนะคะ แต่ควรจะเพิ่มมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้าด้วย เป็นการเพิ่ม connection เพื่อการงานที่ก้าวหน้าในอนาคต การเงิน การเงินดีมีเข้ามาหลายทาง และต่อเนื่อง คุณกระตือรือร้นในการหารายได้ ทำงานหลายอย่าง และมักจะเป็นงานที่ทำเงินให้กับคุณได้มากทุกงาน ต้องระมัดระวังเรื่องการทำบัญชี หรือการรับจ่ายเงินที่อาจจะเกิดความผิดพลาด ทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุได้ อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อประชาสัมพันธ์ จะทำเงินให้คุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ให้ดูแลบุตรหลานวัยรุ่นให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะถูกล่อลวง หรือทำผิดประเพณีอันดีงาม ไม่เท่าทันคนที่เข้ามาพัวพันเพื่อเอาเปรียบ ส่วนคนโสดก็ยังไม่สามารถไว้ใจคนที่เข้าหาคุณในวันนี้ได้ เพราะมักจะไม่จริงใจและหวังผลประโยชน์มากกว่ารักจริง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรัก ความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงหกนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน งานของคุณก็ไปได้เรื่อยๆ แต่คุณมักจะกดดันตัวเองให้ต้องทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งหากจะให้ดีกว่านี้นั้น คุณก็จำเป็นต้องหาหุ้นส่วนหรือผู้ช่วย แต่คุณก็มักจะเสียดายผลประโยชน์ที่ต้องถูกแบ่งออกไป วันนี้คุณจึงต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ การเงิน วันนี้จะถูกยืมเงินแบบหักคอ ทั้งที่เงินก็หายาก แต่ก็ยังต้องมาคอยช่วยเหลือผู้อื่นอีก ทำให้คุณค่อนข้างเครียด ทำกิจการใดก็มักจะมีปัญหาเรื่องเงิน ตามเก็บหนี้ไม่ได้ หรือถูกโกง วันนี้ต้องระวังเงินออกแบบเสียไม่ได้ไว้ให้มากค่ะ ความรักและครอบครัว รักไม่ราบรื่น และออกจะน่าเบื่อ คู่รักจึงอยากจะมีช่องว่าง เพื่ออยู่กับตัวเอง ซึ่งก็จะดีในความสัมพันธ์ เพราะหากอยู่ด้วยกันมากไป ก็อาจจะทำให้ยิ่งเบื่อหน่ายกัน คนโสดยังไม่สนใจที่จะมีใครในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณเริ่มโครงการใหม่ แผนงานใหม่ และมุ่งมั่นกระตือรือร้นที่จะทำให้สำเร็จ คุณแอคทีฟเป็นอย่างดี อยากจะให้งานตรงหน้าเสร็จให้เร็วที่สุด วันนี้จะเป็นวันที่คุณจะได้รับการยอมรับ และมีชื่อเสียงจากงานที่ประสบความสำเร็จของคุณ มีเกณฑ์ได้รับมรดกงานจากครอบครัวด้วยค่ะ การเงิน ใครที่มีหนี้สิน วันนี้จะเหนื่อยสักหน่อย ต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้ เพราะหมุนเงินไม่ทัน ระวังการล้มหมอนนอนเสื่อ เพราะความเครียดในเรื่องเงินทองที่ขาดมือได้ ควรพักผ่อนบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว คุณได้รับความรัก ความนับถือ จากความที่เป็นผู้มีเมตตา ความรักของคุณก็เช่นกัน คุณจะได้รับมัน เพราะความใจกว้างที่เข้าไปช่วยเหลือคนที่คุณรัก อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย บางคนจะต้องใช้เงินจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือคนรัก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ทำงานอย่ามีทิฐิมาก เพราะมักจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ หลีกเลี่ยงการมีปัญหากับผู้ใหญ่ในเรื่องงาน เพราะจะทำให้งานของคุณไม่สามารถเดินหน้า อาจจะถูกกลั่นแกล้งได้ด้วยค่ะ การเงิน คุณโฟกัสที่เงินเท่านั้น จึงทำให้คุณขยันขันแข็ง นั่นทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดมือ เพราะบางคนถึงขั้นร่ำรวยขึ้นมา ทั้งที่ใช้เวลาไม่นาน เพราะคุณรู้จักใช้ connection ที่มีในการเพิ่มช่องทางการหารายได้ของคุณอย่างชาญฉลาด ความรักและครอบครัว สาวโสดมีเกณฑ์ที่จะมีพ่อม่ายเจนโลกเข้ามาสนใจ ให้ระวังการหลงเสน่ห์เขาเข้าได้ และเขาอาจจะคบซ้อนกับคุณ ส่วนคนรักคู่ครอง ความรักจะแน่นแฟ้นมากขึ้น จากที่เคยเบื่อหน่ายกันมาก่อนหน้านี้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ทำงานเหนื่อยสักหน่อย ทั้งงานใหม่ที่เข้ามาและงานเก่าที่ต้องแก้ไข แต่วันนี้คุณลุยเต็มที่ มีพลังที่จะจัดการงานทุกอย่างให้เสร็จตามความตั้งใจ มีความมั่นใจสูง การเงิน คนในครอบครัวจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องการเงิน ทำให้ไม่มีปัญหาใดในเรื่องการใช้จ่ายในวันนี้ ที่ติดขัดอยู่ ให้ลองขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว เงินที่เคยขอกู้จากสถาบันการเงิน ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณเหมือนมีเหตุผล แต่อันที่จริง คุณเก่งในการใช้เหตุผลเพื่อเข้าข้างตัวเอง และหงุดหงิดที่ไม่ได้ดังใจ ระวังจะถูกเบื่อหน่ายได้นะคะ ส่วนคนโสดยังไม่มีหวังได้พบกับคนที่ถูกใจ ที่มีเข้ามาก็ไม่เข้าตาคุณสักคน เลือกมากนั้นไม่เป็นไร แต่ให้พิจารณาให้ดี จะได้ไม่พลาดคนดีๆค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ความรักราบรื่น เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานการเงิน งานปล่อยกู้ บัญชี และค้าขายของมีค่า หรือของชิ้นใหญ่ อสังหาริมทรัพย์ จะโดดเด่นก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้ลงทุนใหม่ๆ มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ขอให้เตรียมความพร้อม เพื่อคว้าโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ การเงิน การเงินมีเข้ามาก จ่ายมาก ความรับผิดชอบที่สูง ทำให้คุณเหนื่อยกับการหมุนเงิน บางคนต้องแบกความกดดันอย่างหนัก เพื่อตัดสินใจในเรื่องการใช้เงินลงทุนขนาดใหญ่ที่มีเดิมพันสูง จะมีความเครียดในเรื่องการเงิน แต่ก็ไม่ใช่เพราะเงินขาดมือค่ะ ความรักและครอบครัว คุณไม่รักใคร ไม่สนใจใคร วันนี้การรักตนเองให้เป็น เป็นสิ่งที่คุณโฟกัส คนโสดไม่คิดอยากจะพึ่งพิงความรักจากใคร ส่วนคนมีคู่ คุณใส่ใจคนรักและครอบครัวน้อยลง เพราะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ ยังไงก็คิดถึงคนที่ห่วงใยคุณอยู่บ้างนะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพ ความสุขกายสบายใจ และสง่าราศี เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้อาจได้พบเพื่อนใหม่ คู่หู หรือคู่ค้าที่ถูกชะตากัน และสามารถร่วมงานกันได้อย่างราบรื่น และเจริญรุ่งเรือง บางคนจะได้เริ่มงานใหม่ตามที่หวัง หากทำงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ งานที่ละเอียดอ่อน สวยงาม จะยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ การเงิน การเงินคล่องมือดีมาก จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่เพศหญิง ธุรกิจที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร การเกษตร หรืองานที่ต้องใช้ความอดทนในการฟูมฟักดูแลอย่างละเอียดอ่อน จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ปัญหาในครอบครัวจะเกิดขึ้นจากความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเอง ให้ระมัดระวังการติดโรคระบาด การปวดหลัง หรือบาดเจ็บบริเวณหลัง อย่าประมาทโดยเด็ดขาด คนโสดไม่ควรเริ่มความสัมพันธ์ใดในวันนี้ เพราะจะผิดหวัง คนมีคู่ก็อย่าคาดหวังอะไรกับคนรักมากนัก สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ